โอเคจะล้ม
จะน็อก
ล้มล้มล้ม มาจากไหนวะเนี่ย
มีใช้จีโปรทุกไรปะ
หืม
จีโปรอะ
โหอะไรวะ
เอาให้ดูหน่อย
มันไม่เห็นนะ
อะไรนะ
มันมองไม่เห็นว่าเป็นโปรหรือไม่โปร
ไม่เนี่ยหมายถึงเมาส์ดู คือว่าแบบ เมาส์ตอนนั้นนะมันจีโปรทุกไรอ่ะ
ข้างหลัง ไอ้นี่ห้าวที่ผ่านเลย ไอ้นี่คนต้นตัวเนี้ย จับกัน
มุกแก๊สพังเลย กระเด็นเลยแก๊ส น่าทุกคน โอ้ยสามสามตัวเลย โอ้ย
สุดหมด โหหมด มาใหม่ เอาโดนคู่ไปดิ แตกแล้ว
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ไอ้สัตว์สไตล์ใครก็ได้อะ กอดแดงผมหายไปไหนวะเนี่ย
พี่สั่งไปตรง
อืมฝั่งไว้ด้านบน หึ ไม่ได้ยินเลยโคตรดังแม่งดูกันหาย ไอ้ที่นี่ก็ดูดของมาเลยเลยก็ว่า สุดสามแหละมั่นใจสุดละ ไม่ปัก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  ไข่หยดแก๊สดักไป
โอ้ย
ฉันจับกันเราข้างล่าง ปักเราลงลูกละ
อืมมันช้าไป
Can you do that? ตัวละวันคลิปอะครับ ของไปไหนกันนะ ข้างในมาข้างในมา
มึงดันทุบอย่างนั้นเลย
เอออะไรวะเนี่ย ใจดีกับเพื่อนที่ผ่านเลยเว้ยเนี่ย มาเลยเฮ้ย
โอ้ยข้างหลังมาอีก
ปั๊ม
โอ้ยโลโลโลไอ้โลทองข้างบน ทองแล้ว
โอ้ยมัวแต่ติดแปลโล่ทองเมื่อกี้ ศพไหนวะพี่
ไปแล้ว
เออ อย่าให้ศพตรงนั้นมันลงมันลุกได้
ที่ใหม่มา
ไอคิวทองอยู่ที่ใครวะ มีคิวทองอะไร ยี่สิบห้าตัว เข้าในเข้าใน
ตาย เก็บแบตแป๊บนึงเมื่อกี้เจอ ต้น ขึ้นมา
เฮ้ย โหเฮีย ทีเดียวทีเดียว ที่ฝั่งหนูมันไม่โผล่ คือเมนติปลาปลาปลาไปข้างหน้าหน่อยดิ
อย่างนี้เหรอ
เออเออปลาไปเลย เออเราจะได้มีที่เดิน
โดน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 
ล้มหนึ่ง อุ้ยไอ้นุ่นโปรไอ้นุ่นโปร ไอ้ลุงของหนูนะโปรระวังจับเพื่อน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  cheating cheating อ้าวไม่จับอ่ะ
จับแล้วไม่ทันมันวิ่งมา
มันโปรไอเวนนั่นแหละ